ขอนอบน้อมแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทุกพระองค์ ทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของลูกทั้งภพนี้ภพที่ผ่านมา
ข้าพเจ้าคณะศรัทธาบ้านพุทธบุตร อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ขออนุญาตแนะนำธรรมบทนี้ออกสู่สาธารณชน และสาธุชนผู้ใฝ่ธรรม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอ่อ เดินทางย้อนเวลากลับไปสู่สมัยพุทธกาลกันนะครับ
ค่ะ เพื่อไปรับฟังสิ่งที่เรียกว่า เสียงกระซิบแห่งความรักและความหวัง
ใช่ครับ เราจะมาคุยกันถึง สาม เรื่องราว ที่เปรียบเหมือนกับอมดอกไม้สามดอก
แต่ละดอกก็จะให้บทเรียนที่แตกต่างกันไปนะคะ
ครับผม ดอกแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ที่สร้างได้ด้วยใจเพียงดวงเดียว
ส่วนดอกที่สองก็จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร หรืออย่างน้อยก็หยุดวงจรแห่งความเกลียดชังได้ค่ะ
และดอกสุดท้าย ดอกนี้อาจจะหนักนิดนึงแต่สำคัญมากครับ คือกุญแจที่จะช่วยให้เราวางความทุกข์ที่หนักอึ้งลงได้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ดอกแรกเลยไหมคะ
ได้เลยครับ ดอกไม้ดอกแรก เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี
อือหือ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถีนะครับ เขาเกิดในตระกูลที่ต้องบอกว่าร่ำรวยมาก มีทรัพย์สิน แปดสิบ ล้านเลยทีเดียว
โอ้โห ร่ำรวยมากเลยนะคะ
แต่ชีวิตเขามีจุดหักเหที่น่าเศร้ามาก คือคุณพ่อของเขาเป็นคนที่สุดแสนจะตระหนี่ทีเหนียว
ตระหนี่ขนาดไหนล่ะคะ
ตระหนี่ขนาดที่ว่า ตอนที่ลูกชายคนเดียวป่วยหนัก แทนที่จะหาหมอมารักษากลับปล่อยให้ลูกนอนซมอยู่บนระเบียงนอกบ้าน
ค่ะ ฮะ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะคะ
เพราะกลัวว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมไข้ที่บ้าน แล้วจะเห็นทรัพย์สมบัตินะครับ
โอ้โห คือห่วงสมบัติมากกว่าชีวิตลูกชายตัวเอง
ใช่เลยครับ ภาพมันเลยน่าสลดใจมาก เด็กหนุ่มที่นอนสู้ผอม หายใจรวยรินอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีใครดูแลเลย
อืม การปูพื้นเรื่องความร่ำรวยแต่ขี้เหนียวแบบสุดขั้วแบบนี้มันสำคัญกับเรื่องมากเลยนะคะ
ครับ มันสำคัญยังไงเหรอครับ
คือมันเป็นการสร้างภาพที่ตรงกันข้ามกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าความมั่งคั่งทางวัตถุเนี่ยมันไร้ความหมายไปเลย ถ้าไม่มีความเมตตา
อ๋อ
วันสุดท้ายของชีวิตเขา พระพุทธองค์ก็ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณ
ใช่ครับ แล้วก็เสด็จมายืนสงบนิ่งอยู่หน้าเรือน
ในวินาทีนั้นเอง เด็กหนุ่มที่นอนหายใจแผ่วๆอยู่ก็เหลือบไปเห็นพระองค์เข้า
ครับ และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลย
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่มีแรงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีแรงแม้แต่จะพนมมือไหว้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนั้นคือ การทำใจให้เลื่อมใส
ทำใจให้เลื่อมใส คำนี้มันลึกซึ้งจังเลยค่ะ มันคือแค่แค่คิดบวกหรือมีความหวังเฉยๆหรือเปล่าครับ
โอ้โห มากกว่านั้นเยอะเลยครับ ในทางธรรมจะใช้คำว่ามโนปณิธานเลยนะครับ
มโนปณิธาน
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ความเชื่อแบบนิ่ง ๆ แต่เป็นสภาวะของจิตที่ เอ่อ พุ่งตรงไปอย่างมีเป้าหมายเลย
พุ่งตรงไปคือจิตของเขาจ้องมองพระพักตร์ของพระพุทธองค์ แล้วทั้งดวงจิตก็จมดิ่งลงไปในความรู้สึกศรัทธา ความปีตินั้น จนความเจ็บปวดทางกายมันหายไปหมดเลย เหลือแต่ความสว่างในใจ
เหมือนเป็นการทุ่มพลังงานทั้งหมดของจิตไปที่จุดเดียวในวาระสุดท้าย แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงครับ
น่าอัศจรรย์มากค่ะ ในทันทีที่เขาละสังขารด้วยอานุภาพของจิตที่ผ่องใสแค่ขณะเดียวนั่นเอง
ครับ
เขาก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในวิมานทองบนสวรรค์ทันที
โอ้โห แค่ขณะจิตเดียวนะครับ
ขณะจิตเดียวจริงๆค่ะ เรื่องนี้เลยเป็นบทเรียนที่ชัดมากว่า บุญที่ทรงพลังที่สุด บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องของการบริจาคเงินมหาศาล
แต่อยู่ที่คุณภาพของจิต
ถูกต้องค่ะ อยู่ที่คุณภาพของจิตเพียงขณะเดียว หรือที่เรียกว่า ธรรมานุสติ คือการระลึกถึงความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์นั่นเอง
เป็นเรื่องที่ให้ความหวังมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะแย่แค่ไหน แต่พลังที่แท้จริงอยู่ในใจเรานี่เอง
ใช่เลยค่ะ
พลังแห่งการกระทำครับ เรื่องราวของมาฆมานพ
อ๋อ ท่านมาฆมานพ ซึ่งต่อมาก็คือท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ที่เรารู้จักกันดี
ใช่เลยครับ ก่อนที่ท่านจะเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย ในอดีตถ้าท่านเคยเกิดเป็นชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาในหมู่บ้านที่ค่อนข้างกันดาร
แล้วท่านทำอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
สิ่งที่ท่านทำดูเรียบง่ายมากเลยครับ ทุกเช้าท่านจะตื่นมาก่อนใครเพื่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปปัดกวาดทางเดินในหมู่บ้านที่มันขรุขระให้เรียบ ทางหญ้าเก็บหินออกไป
เพื่อให้คนอื่นเดินทางสะดวกขึ้น
ใช่ครับ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย
อือฮึ แล้วการกระทำเล็กๆแบบนี้ มันก็ส่งผลที่ยิ่งใหญ่ตามมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การกระทำของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆอีก สามสิบสอง คนมาร่วมด้วยช่วยกัน
โห
ช่วยกันสร้างศาลาพักร้อน ขุดบ่อน้ำ สร้างสวนดอกไม้ คือเปลี่ยนหมู่บ้านที่เคยกันดารให้เจริญขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่ความดีก็มักจะมาพร้อมบททดสอบเสมอ
แน่นอนครับ อุปสรรคก็มาในรูปแบบของนายบ้านที่เกิดความอิจฉาริษยา
ทำไมถึงอิจฉาล่ะคะ
เพราะพอชาวบ้านหันมาทำความดีกันหมด ก็เลิกดื่มเหล้าเมายา นายบ้านก็เลยเสียผลประโยชน์
อ๋อ ก็เลยไปใส่ร้าย
ใช่ครับ ไปใส่ร้ายกับพระราชา ว่าเป็นโจรซ่องสุมกำลังจะก่อกบฏ สุดท้ายก็เลยถูกจับกันหมดเลย
แล้วก็โดนตัดสินประหารชีวิตด้วยวิธีที่โหดมากคือให้ช้างมาเหยียบ
ครับ ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยนะครับ ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น มาฆมานพไม่ได้โกรธไม่ได้กลัวเลย
แล้วท่านพูดว่าอะไรเหรอคะ
ท่านบอกเพื่อนๆว่า จงอย่าโกรธนายบ้าน อย่าโกรธพระราชา และอย่าโกรธช้าง จงแผ่เมตตาจิตไปให้ทั่วเสมอกัน
โอ้โห
ในสถานการณ์แบบนั้น มันทำได้จริงเหรอครับ มันขัดกับสัญชาตญาณมนุษย์มาก ๆ เลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเมตตาในที่นี้ไม่ใช่ความรู้สึกสงสารหรือการยอมแพ้นะคะ
ครับ
แต่มันเป็นสภาวะจิตที่ active คือการแผ่พลังงานของความปรารถนาดีออกไปอย่างไม่มีเงื่อนไข
อืม
เป็นการควบคุมสภาวะภายในของตัวเอง ไม่ให้ไฟแห่งความโกรธมาเผาเราจากข้างในเสียก่อน
แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือ
ก็น่าทึ่งมากค่ะ ช้างที่ดุร้าย พอสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่เยือกเย็นแบบนี้ ก็หยุดนิ่ง ไม่กล้าทำร้ายพวกเขา
ฟังดูเหมือนหลักจิตวิทยาสมัยใหม่เลยนะครับ ที่ว่าเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน แต่ผมมีคำถามชวนคิดต่อนะครับ
เชิญเลยค่ะ
การให้อภัยหรือใช้เมตตาเข้าสู้แบบนี้ มันใช้ได้กับทุกกรณีเลยหรือเปล่าครับ คือถ้าช้างในเรื่องนี้เปรียบเหมือนความอยุติธรรมในสังคมล่ะครับ เราจะแค่แผ่เมตตาอย่างเดียวได้หรอ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ คือเรื่องนี้ไม่ได้สอนให้เรานิ่งเฉยต่อความอายุติธรรมนะคะ ต้องดูเรื่องให้จบ
อ๋อครับ
หลังจากที่พระราชาเห็นปาฏิหาริย์ท่านก็สั่งให้ไต่สวนความจริงใหม่ทั้งหมด สุดท้ายความจริงก็ปรากฏ
มาฆมานพกับเพื่อนๆก็พ้นผิด
ใช่ค่ะ แถมยังได้รับการยกย่อง ส่วนในบ้านก็ถูกลงโทษ ดังนั้นเมตตาในเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องมือภายใน เพื่อหยุดวงจรแห่งกรรม ไม่ให้เราไปสร้างเวรตอบด้วยความโกรธ
เป็นการรักษาสภาพจิตของเราให้มั่นคง เพื่อที่จะได้มีปัญญาไปจัดการกับปัญหาภายนอกได้อย่างถูกต้อง
ถูกต้องที่สุดค่ะ ไม่ใช่การยอมจำนนต่อความชั่วร้าย
ชัดเจนเลยครับ เอาละครับ จากเรื่องการรับมือกับศัตรูภายนอก ดอกไม้ดอกสุดท้ายจะพาเราไปเผชิญหน้ากับศัตรูที่อาจจะยากที่สุด
ก็คือความทุกข์ในใจเราเอง
ใช่ครับ เรื่องราวของนางกีสาโคตมี
เรื่องนี้สะเทือนอารมณ์มากค่ะ นางกีสาโคตมีเป็นหญิงยากจนที่ได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี แต่ก็มักจะถูกคนในบ้านสามีดูแคลน
จนกระทั่งเธอมีลูกชาย ซึ่งกลายเป็นแก้วตาดวงใจของเธอ
ค่ะ แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ลูกน้อยของเธอเสียชีวิตกระทันหัน
เธอรับความจริงไม่ได้เลย ด้วยหัวใจที่แหลกสลาย เธออุ้มร่างไร้วิญญาณของลูกเดินไปทั่วเมือง เพื่อหายาชุบชีวิต
ชาวบ้านก็คงจะว่าเธอเสียสติไปแล้ว
ใช่ครับ จนมีคนแนะนำให้เธอไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์
และนี่คือจุดที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์อย่างที่สุดเลยค่ะ
ครับ
เมื่อนางกีสาโคตมีมาถึง พระองค์ไม่ได้เทศนาสั่งสอนเธอตรง
เพราะตอนนั้นเธอคงรับไม่ได้
ๆ ใช่ค่ะ แต่พระองค์กลับร่วมเล่นละครไปกับเธอ โดยบอกว่าเรามียารักษา แต่เธอต้องไปหาของสิ่งหนึ่งมาก่อน
ของสิ่งนั้นก็คือ
เมล็ดพันธุ์ผักกาดหนึ่งกำมือจากเรือนที่ไม่เคยมีใครตาย
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมต้องเป็นเงื่อนไขนี้ครับ อุบายธรรมข้อนี้มันทำงานยังไง
มันคือสุดยอดกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือทำด้วยตัวเองเลยค่ะ พระพุทธองค์ไม่ได้บอกคำตอบให้
แต่ทรงสร้างเส้นทางให้เธอเดินไปค้นพบคำตอบนั้นด้วยตัวเอง
ถูกต้องค่ะ การที่เธอต้องไปเคาะประตูถามทุกบ้านทำให้เธอต้องเปลี่ยนจุดโฟกัส จากความทุกข์ส่วนตัวของฉัน ไปสู่การรับรู้ความจริงที่เป็นสากลของเราทุกคน
เธอไปบ้านแล้วบ้านเล่า ทุกบ้านมีเมล็ดผักกาดให้
แต่
แต่ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีคนตาย
บางบ้านก็เพิ่งเสียพ่อไป บางบ้านก็เสียลูกสาวไป
ใช่ค่ะ จนในที่สุดเธอก็ค่อยๆ ตระหนักรู้ด้วยตัวเอง
จนกระทั่งตอนเย็น เธอนั่งมองดูแสงไฟในเมืองที่ค่อยๆ สว่างขึ้น แล้วก็ดับลง ก็เป็นแบบนี้มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้
เมื่อความเข้าใจนี้เกิดขึ้น ความรักที่เคยเป็นความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น ก็ค่อยๆ คลายตัวออก กลายเป็นปัญญาที่รู้แจ้งค่ะ
แล้วการตระหนักรู้นี้มันช่วยให้ความทุกข์หายไปได้ยังไงครับ มันไม่ใช่ว่าเราแค่พยายามยอมรับความจริงเพื่อกดความรู้สึกเศร้าเอาไว้หรอกครับ
ไม่ใช่การกดทับเลยค่ะ แต่เป็นการปล่อยวาง ความต้านทานต่อความจริงต่างหาก
อ๋อ
คือความทุกข์ของเธอมีสองชั้น ชั้นแรกคือความเศร้าจากการเสียลูก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่ชั้นที่สองที่หนักกว่าคือความทุกข์จากการไม่ยอมรับความจริง
การดิ้นรนว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เมื่อเธอยอมรับกฎธรรมดาของโลกได้ ความทุกข์ชั้นที่สองที่เกิดจากการแบกและการต้านทานนี้ก็สลายไปเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของวิปัสสนา
การเห็นแจ้งตามความเป็นจริง
ซึ่งทำให้เธอวางร่างลูกลงได้ แล้วก็ขอบวชจนบรรลุธรรมในที่สุดค่ะ
พอจะสรุปได้ไหมครับว่าจากทั้ง สาม เรื่องราวเราได้กุญแจสำคัญ สาม ดอกมา
ได้เลยค่ะ
ดอกแรกจากมัฏฐกุณฑลี คือพลังของใจ ที่แม้สถานการณ์จะมืดมิดแค่ไหน แต่ถ้าใจเราสว่างด้วยศรัทธา ก็สามารถสร้างทางสว่างให้ตัวเองได้
ถูกต้องค่ะ ดอกที่สองจากมาทามานพคือพลังของการกระทำที่เปี่ยมด้วยเมตตา ชัยชนะที่แท้จริง คือการชนะใจตัวเองที่คิดจะโกรธเกลียด
และดอกสุดท้ายจากนางกีสาโคโตมี คือพลังของปัญญา การยอมรับความจริงของโลกตามที่มันเป็น เมื่อเราเข้าใจ เราก็จะพบกับความเบาสบายจากการวางสิ่งที่แบกไว้ลง
ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ บางทีเราอาจจะมองหาบุญตามวัด แต่จริงๆแล้ว
ครับ
สนามสร้างบุญและสนามแก้กรรมที่ใหญ่ที่สุด ก็อยู่ที่บ้านของเรา ที่ที่ทำงานของเรา และที่สำคัญที่สุดคืออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของเราในวินาทีนี้นี่เอง
งั้นก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมอยากจะลองชวนให้ลองนำบทเรียนจากดอกไม้ทั้ง สาม ดอกนี้ ไปปรับใช้ดูนะครับ
เป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยค่ะ
อาจจะลองหาเวลาเงียบๆสัก ห้า นาทีก่อนนอน ลองทำใจให้ว่างและเบา ระลึกถึงสิ่งดีๆ เหมือนที่มัฏฐกุณฑลีทำ
ค่ะ
ลองแผ่ความปรารถนาดีไปให้คนที่เราอาจจะไม่ชอบหน้า เหมือนที่มาฆมานพทำและสุดท้ายลองบอกกับตัวเองเบาๆ
และสุดท้าย
เมื่อเจอปัญหาว่า สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ผ่านไป เหมือนที่นางกีสาโคตมีได้ตระหนักรู้ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ และละมุนละไมกับตัวเองแล้วครับ
สุดท้ายนี้ขอถือโอกาสน้อมจิตอนุโมทนาในทุกๆบุญ ทุกๆความดี รวมถึงในทุกบุญกุศลทั้งปวง ที่เกิดขึ้นแล้วกำลังเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นจากจิตที่มีเมตตาของทุกๆท่าน
ขอทุกๆบุญคณะศรัทธาเพียรสร้างในวันนี้ วันที่ผ่านมาเป็นแสงคลายความทุกข์ทางกายทางใจ และเป็นความอ่อนโยนที่โอบกอดหัวใจของคุณ
คณะศรัทธาขออุทิศบุญนี้แด่ผู้เจ็บป่วย ผู้ทุกข์กาย ผู้ทุกข์ใจ ผู้ที่กำลังเดินอยู่ในวันที่มืดมน ขอให้ทุกดวงใจได้พักในความเมตตาอย่างแท้จริง
หากวิบากใดกำลังให้ผล ขอให้ผลนั้นสิ้นลงด้วยปัญญา ไม่ต่อด้วยการโทษตัวเอง และไม่ซ้ำด้วยความโกรธ ขอให้ทุกลมหายใจของคุณ เป็นลมหายใจแห่งการวางลง และขอให้แสงแห่งธรรมค่อยๆ สว่างขึ้น อย่างอ่อนโยนในหัวใจของคุณ
ขอกราบมหาอนุโมทนา
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ